เอาสวัสดีครับ มาติดตาม งานขุดลอก ลำห้วยกันต่อ อยู่กับ พี ซี ร้อยหกสิบ รุ่นหกแล้วก็เจ้าส้มลายครับ เซตเอก สองร้อยขีดหนึ่ง วันนี้อาจารย์ชูทำงานวันที่สองครับวันสุดท้ายแล้ววันนี้ พรุ่งนี้อาจารย์ชูก็ต้องไปทำหน้าที่ตัวเองแล้ว ว่าแต่ว่าอาจารย์โอจะทำได้ไหม วู้ ป๊าดกลางร่มนั่งดูเลยไหม เอ็มลอยก่อนเอ็มลอยก่อนนะ เดี๋ยวหาทางไปก่อน ไปดูฝั่งอาจารย์ชูกันบ้างครับคันนี้ยืนอยู่ข้างบน แกก็ไม่ค่อยเก่งงานเท่าไหร่ครับ โอ้อาจารย์ชูมาถึงโค้งแล้ววันนี้ แจ๋วแจ๋ว อ้าวลงมาทำไม โอ้ ลงมาทำไม ฮะ ลงมาทำไมมานั่งอยู่บนนั่นแหละ
โอ้เพิ่งจะลงมาที่นั่งตั้งนานแล้ว
เป็นหรือยัง
โอ้ แล้วก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ
ฮะ เป็นหรือยัง เป็นยัง
พอเป็นแต่ยังไม่เก่ง
อ้าวรู้ยังรู้วิชาหรือยัง
รู้แล้วก็นั่งดูเขาเรื่อยๆ
พอพอจะดูด พอจะดูดวิชาเขามาได้ยัง
พอได้อยู่พอได้อยู่
เออ พอได้อยู่ป่ะ โอ้พอได้อยู่
เราจะไม่เร็วแบบเขา
โอ้
ตรงนี้ดินเยอะ
ไหน
ที่เหลือไว้จบ
ดินเยอะแล้วเพราะเรายังไม่ได้ทอยไง ตรงมุมนี่แหละดินเยอะเอ้า เอาซื้อไปหมดเลย เดี๋ยวผมเอาหนึ่ง
เขาได้ยัง ที่อยู่ในได้ยังที่แอบ
ได้แล้ว กินเสือนี่แหละ แรงเยอะ เลนเจอร์ ตรงนี้ดินเยอะครับต้องทอย อู้ อู้ มาดูฝีมืออาจารย์ชูสโลปกันหน่อย โอ้ ปาด ก้นคอมันมันใหญ่มากครับมาหือมาจริงๆเลย อาจารย์ชูทำ ประมาณ วันหน่อยๆครับดูครับได้มาถึงนี่แล้วถือว่าเร็วนะ เนี่ยดินโอ้โหดูมันไหลไป มันเป็นห้วยที่ใหญ่มากเลย ก้นมันยี่สิบสองเมตรอ่ะ โอ้ ใหญ่เกิน โอ้นั่งดูเลยเว้ย เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นดีกว่าไหม อ๋อเขาทำทางให้เดิน แก้ว ไอ้ โอ้ อ๋อดินไหม โอ้โห ดินเยอะมากเลยครับ โอ้สโลปได้ยังไงวะ สุดจัดเลยอ่ะตรงนั้นเป็นเนินนิดหน่อยนะนะ ข้างหน้านู้นครับ แม่ก้นใหญ่จริงนู่นก้นอยู่ฝั่งนู้นนะดูอะ โอ้โห เออโชคดีตรงนี้ดินมันไม่แข็งครับดินมันอ่อนมันขุดง่ายหน่อย โอ้สุดแขน โอ้ อากาศร้อนครับรถดูเชิงจะอืดๆหน่อยครับ นี่อืดเลยเนี่ย ปกติมันจะจวดกว่านี้เด้ แต่คันนี้อืดมากเลยครับโคมัสุอะ ช้ามาก ทำงานต้องเทียบกันเลยครับ คันนี้จะได้ เร็วกว่าครึ่งหนึ่งแน่นอน เดินเร็วกว่าหนึ่งเก้าอ่ะ เออโชคดีดินแถวนี้มันไม่แข็งเว้ย ผมกำลังดูศึกษาดูครับ ผมจะทำเป็นไหม <laughs> ดูอาจารย์ชูอยู่ นี่สูตรเขาทำแบบไหนครับ อ่าต้องดูต้องดูครับ อ่าประมาณนี้นี่ อ๋อเขาเล็งแนวไหนนี่ แนวใบแท็ก แท็กฝั่งหัวเก๋ง โอ้ ดูเขาทำมันก็พิ้วจริงๆนะ พิ้วมากเลยนะดูครับ จานโอถึงก็นั่งดูอย่างนั้นเลยอ่ะ จริงๆแล้วเราก็ต้องนั่งดูแบบนี้แหละครับ หรือว่ามายืนดูตรงนี้ก็ได้ เพื่อดูวิธีในการขุดของเขาว่าเขาทำยังไงครับ ผมเองก็ดูหลายๆคนอยู่ที่ทำงานที่ขับแมคโครมาก็เอามาประยุกต์ใส่กันเลยนะครับ สูตรใครสูตรมัน บางคนก็ไม่เหมือนกันครับ สูตรการขุดไม่เหมือนกัน นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นอาจารย์โอบ้างทำเนี่ย นี่ ดูไม่ค่อยเนียนสักเท่าไหร่เลย <laughs> รู้เลยเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ย รู้เลยครับฝีมือคนละชั้นอ่ะ มองออกอ่ะ ถ้านับจากที่ผมยืนลงไปถึงก้นนู่นนะ อยู่ประมาณ น่าจะประมาณหกเมตรอ่ะ โอ้ ปัดอย่างนี้ครับ นี่ ว่ายังไง อ๋อ รับโทรศัพท์ก่อน ใครโทรมาเอา สวัสดีครับ นี่ซื้อมาให้เขาแล้ว
อ้าว อ้าวสปอนเซอร์
เอาเลยเฮีย เอา
กินแล้ว
ไว้ให้กับรถเขา นี่นี่ผมกินตัวนี้
อันนี้อะไร
ไปยังไงมาทางไหนทำไมมาเงียบๆบอก
ขึ้นมาตรงนี้ ช่างดมมาแล้ว
ไหน
อยู่นู่นเลยให้ประกอบรอก่อน
<laughs> เสียเวลา ไอคนกลางร่มไม่ต้องให้กินเด้อ ไอคนนั่งไม่ต้องให้กิน ไม่มีประโยชน์ มีประโยชน์อะไรนะนั่งดูอะไรนะ <laughs> จานโอตาโตเลย เรียกว่าประมาณสิบวันเสร็จไม่น่าเสร็จครับ แต่ถ้าจานชูกุดนี่ไปเร็วอยู่ครับ โย โยมานี่พี่โอ โย ตรงนี้ฝีมือจานโอไหมนี่ นี่นี่ เปียะ เขาก็ปัดได้ดีเถอะวะ นี่ฝีมือตาอูนี่ ฝีมือตาอูตรงนี้
เออ
นี่ เห็นเลยแตกต่างกันเลยนะเห็นไหม <laughs> ฝีมือจานโอตัวนี้นี่
ฝึกไปเรื่อย
ตรงนั้นมันนูนๆหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะ นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
ไม่เป็นไร
ไม่ได้หรอกเนาะ
ครับไม่เป็นไร
อืม มันจะได้เป๊ะขนาดนั้นก็ไม่ได้เนาะ
ครับ
ต้องมีลึกมีตื้น จะให้แต่มันน่าเกลียดเกิน
สายนะครับท่านผู้ชม เยอะมาก
ดินเยอะเนาะ
เยอะมากครับ
ห้วยอะไรทำไมก้นมันใหญ่แท้
นั่นแหละ
จานชูยังว่าเลยอุ๊ยทำไมก้นมันใหญ่แท้วะ
<laughs> อยู่กับช่างเนาะ
จริงๆเนี่ยก้นอยู่ประมาณจากนี่ไปนี่ก็ สบายๆเนาะเออนั่นถ้ากว้างสุดก็แค่นั้นพอนั่นนะ ง่ายหน่อย
คนอย่างใหญ่เลย
ใหญ่มาก
รายการงานคน
เดี๋ยวรอจานโอขุดให้ดูครับรอดู กินข้าวเที่ยงเสร็จเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงเสร็จเปลี่ยนฟันก่อน เสียแก๊สอยู่บ้านบ่
ฮะ
แก๊สอยู่บ้านบ่
ใคร
แก๊ส
ครับนี่แก๊สอยู่นี่แหละเอาแต่ถังลมมา
อยู่บ้าน เอามาแล้ว ฮะ
เอาแต่ถังลมมา
ทางลมอยู่ไหน
ถังลมอยู่บ้านเลยอยู่โรงรถ
เออเดี๋ยวไปเอา กินข้าวเที่ยงเสร็จเดี๋ยวเปลี่ยนฟันก่อน
เปลี่ยนตอนเย็นน่ะ
ฮะ
เปลี่ยนตอนเย็นเลย เลิกงานดีกว่า คอยขนมา
เปลี่ยน เปลี่ยนเลย ตอนเที่ยงมันร้อนดิ
อ๋อใช่ใช่
เราก็ช่วงพักไง
เออใช่ใช่ใช่
เออเปลี่ยนเลย
เที่ยงร้อนเราก็
อืม
เปลี่ยนฟันพักรถ
เออพักสักชั่วโมงหนึ่งอ่ะ อันนี้ซื้อฟันมาจากไหนเนี่ย
วีรวัตร
เอราวัณ
ครับผม
ตัวเท่าไหร่
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยเท่าไหร่
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ พอๆกันเลยมั้งนี่ เหล็กเหล็กอะไรเหล็กฟอสไหม
ไม่รู้เลขอะไร
เหล็กฟอสหรือเหล็กรอ ผมซื้อเหล็กฟอสมาน่ะนะ
เออ
เหล็กฟอสเสียงคนละอย่างเลย
เออ
เหล็กฟอสมันไม่ได้รอคือปั๊มมาเลย
ตามมาเลย
ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับผม
ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อ